สวัสดีค่ะโยนะคะ มาอัปเดตของอาการโควิดในวันที่2นะคะ เสียงไปแล้ว ก็ <coughs> เช้านี้ก็ไอนะคะ แล้วก็มีเสมหะ ค่อนข้างเยอะ คุณหมอก็ให้ยา ละลายเสมหะออกมา มันก็เลยทำให้เราเหมือนแบบ ค่อนข้างระคายคอ แล้วก็อยากจะแบบ แอะแอะแอะอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เมื่อคืนนอนไม่ค่อยได้ เพราะว่าปวดตัวมากเลย พยายามที่จะ ปรับเตียงนอนให้แบบ เรารู้สึกสบายที่ขานิดนึงอะแต่ก็ปวด เหมือนอาการมันจะเหมือนปวดเมื่อยนะคะ คือมีคนถามเยอะว่าอยากให้ลองบอกอาการ ตอนที่เราเป็น คือบางคนก็ไม่มีอาการอะไรเลย บางคนก็จะรู้สึกปวดเมื่อยตัว เหมือนคนกำลังเป็นไข้หวัดนะคะ แล้วก็เจ็บคอ บางคนก็จะมีน้ำมูก ตัวโยเริ่มมีความรู้สึกว่าเหมือนมีผื่นที่หน้านะคะ มีผื่นแบบ เราต้องเอามือจับๆเราถึงจะรู้ว่าจะเป็นผื่นๆ มีไข้ค่ะ มีไข้ เมื่อคืนไข้สูง เมื่อเช้าก็ยังสูงอยู่ ตอนนี้ก็ให้ยาลดไข้นะคะ คืนนี้ก็ขอยานอนหลับนะ เพราะว่าอยากหลับสบายมากขึ้นนะ มีสะดุ้งตื่นตอนกลางคืนค่อนข้างเยอะนะคะ เวลาเราเข้ามาที่แอดมิดโรงพยาบาลเนี่ย ถ้าเราเป็นผู้ป่วยโควิดเนี่ย เขาก็จะเอารถไปรับเราที่บ้าน พอมาถึงที่นี่ก็จะเดินเข้าจากหลังตึกนะ ก็จะเจอกับคุณพยาบาลที่ใส่ชุด แบบโหคุมกันแบบ เห็นแล้วเหนื่อยแทนเลยค่ะ ต้องเดินด้วยชุดแบบนี้ แล้วก็แมสสิ่งอะไรอีกอยู่ตลอดเวลา โยจะได้เจอกับคุณพยาบาลเนี่ยวันละ2ครั้งนะ ที่เขาจะเข้ามาตรวจร่างกาย ส่วนเวลาที่เขาจะให้ เอาอาหารหรืออะไรมันก็ตามเขาจะวางเอาไว้ที่หน้าห้องเอง เราจะใช้วิธีการสื่อสารโดยการคุยไลน์กัน ไม่รู้ว่าแทบจะไม่ได้เจอใครเลยดีกว่า แล้วก็ต้องอยู่ในห้องที่เป็นห้องพยาบาลแบบนี้นะคะ 10 วัน ซึ่งเขาก็จะมีการตรวจทุกวันนะคะว่าอาการเราเป็นยังไงบ้าง พอผลเทสจากการที่แยงจมูกไปเนี่ย ถ้าเราไม่มีเชื้อแล้ว 10 วันเราก็ได้กลับบ้าน ตอนนี้ก็ขอให้ 10 วันหาย <laughs> เริ่มคิดถึงบ้านแล้ว เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็ไม่มีอะไรเลย นอกจากแบบมีหน้าต่างกับมีทีวี แค่นั้นเองอะ แล้วก็มีโทรศัพท์ที่เราคอยแบบสามารถคุยกับเพื่อน พี่น้องได้หายเหงาหน่อยนะคะ อย่างที่บอกว่า ไม่อยากให้ใครเป็นโควิดเลยจริงๆ เพราะว่าแบบบางคนร่างกายแข็งแรงก็แข็งแรงดูตัวโยเป็นตัวอย่างนะ คิดว่าแข็งแรงมากเลย แต่พอเจอสายพันธุ์นี้เข้าไปนี่โห เอาโยน็อกเลยทีเดียวนะคะ ก็จะคอยอัปเดตอาการอย่างนี้ทุกๆวันนะคะ เพื่อที่ได้ให้ทุกคน รู้สึกว่าแบบต้องดูแลตัวเองกันมากขึ้นจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่บ้านได้อยู่บ้านค่ะ ช่วยกัน ลดการติดเชื้อได้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ใช้ชีวิตอย่าเสี่ยงค่ะ